สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับช่อง Crypto Stock Thailand ช่อง Style Podcast ที่จะมาอัปเดตทุกข้อมูลเกี่ยวกับหุ้นไทยและวงการ cryptocurrency วันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตข่าวหุ้น UNIQ ให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน แต่ก่อนที่จะไปฟังกันนะคะ รบกวนเพื่อนๆช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยค่ะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว หยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ UNIQ เตรียมออกหุ้นกู้อายุ สี่ ปี ดอกเบี้ย สี่จุดหนึ่งศูนย์ ถึง สี่จุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี UNIQ Engineering and Construction เตรียมเสนอขายหุ้นกู้อายุ สี่ ปี อัตราดอกเบี้ยระหว่าง สี่จุดหนึ่งศูนย์ ถึง สี่จุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี เสนอขายแก่ผู้ลงทุนทั่วไปในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์นี้ ผ่านธนาคารกรุงไทยและธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย โดยบริษัทได้รับการจัดอันดับความน่าเชื่อถืออยู่ที่ บี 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 พลัส ขณะที่หุ้นกู้มีอันดับความน่าเชื่อถืออยู่ที่ บี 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 จะนำเงินที่ได้จากการระดมทุนชำระหนี้ และหรือใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนนั่นเอง นายเติมพงษ์ เหมาะสุวรรณ รองกรรมการผู้จัดการอาวุโส กลุ่มงานบัญชีและการเงินบริษัท UNIQ Engineering and Construction จำกัดมหาชน หรือชื่อย่อในตลาดหุ้นว่า UNIQ ผู้นำทางความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมสมัยใหม่ในด้านวิศวกรรมและการก่อสร้างของประเทศ อย่างมีคุณภาพและครบวงจร เปิดเผยว่าบริษัทเตรียมเสนอขายหุ้นกู้ชนิดระบุชื่อผู้ถือ ประเภทไม่ด้อยสิทธิ ไม่มีประกันและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ เสนอขายให้แก่ประชาชนทั่วไป โดยคาดว่าจะเสนอขายช่วงเวลากลางเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า ผ่านธนาคารกรุงไทย จำกัดมหาชน และธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย จำกัดมหาชน อายุหุ้นกู้ สี่ ปี อัตราดอกเบี้ยอยู่ระหว่าง สี่จุดหนึ่งศูนย์ ถึง สี่จุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี ซึ่งบริษัทจะประกาศอัตราดอกเบี้ยที่แน่นอนอีกครั้ง ทั้งนี้หุ้นกู้ดังกล่าว ได้รับการจัดอันดับความน่าเชื่อถือจากบริษัท ทริสเรตติ้ง จำกัด เมื่อวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยคงอันดับความน่าเชื่อถือไว้ที่ บี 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 ซึ่งเป็นระดับลงทุนได้ Investment Grade ขณะที่อันดับความน่าเชื่อถือขององค์กรอยู่ที่ระดับ บี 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 plus แนวโน้ม Negative เราเชื่อว่าหุ้นกู้ UNIQ เป็นทางเลือกที่น่าสนใจของผู้ลงทุนในช่วงเวลานี้ และจะได้รับการตอบรับจากผู้ลงทุนเป็นอย่างดี เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา โดยเฉพาะในไตรมาสที่ สี่ ของปี สองห้า หกสี่ ที่ผ่านมานั้น บริษัทสามารถลงนามสัญญาจ้างก่อสร้างโครงการขนาดใหญ่ได้อีก สอง โครงการ รวมมูลค่ากว่า สองหมื่น ล้านบาท ประกอบด้วยโครงการทางพิเศษสายพระราม สาม ดาวคะนองวงแหวนรอบนอก กรุงเทพมหานครด้านตะวันตก สัญญาที่ หนึ่ง มูลค่าโครงการ เจ็ดพันสามร้อยห้าสิบ ล้านบาท ซึ่งเป็นส่วนของบริษัท ห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท ซึ่งเป็นการลงนามร่วมกับทางการพิเศษแห่งประเทศไทย และโครงการการก่อสร้างทางรถไฟสายบ้านไผ่มหาสารคาม ร้อยเอ็ด มุกดาหาร นครพนม สัญญาสองช่วงหนองพอก สะพานมิตรภาพ สาม มูลค่าโครงการ สองหมื่นแปดพันสามร้อยหก ล้านบาท โดยเป็นมูลค่าเฉพาะสัดส่วนของบริษัท หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ดจุดสามหก ล้านบาท ซึ่งเป็นการลงนามร่วมกับการรถไฟแห่งประเทศไทย สะท้อนให้เห็นโอกาสในการขยายงานโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ของ UNIQ ในฐานะบริษัทรับเหมาก่อสร้างชั้นนำของไทยได้เป็นอย่างดี นายเติมพงษ์ได้กล่าวไว้ ทั้งนี้นั้น UNIQ เป็นผู้ประกอบการธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง ที่มุ่งเน้นงานสาธารณานุปโภคขนาดกลางและขนาดใหญ่ เช่นสถานีกลางบางซื่อของการรถไฟแห่งประเทศไทยที่ต้องอาศัยความเชี่ยวชาญ ในด้านบริหารการจัดการและการเลือกใช้เทคโนโลยีระดับสูงให้เหมาะสม และยังเป็นผู้เชี่ยวชาญงานก่อสร้างสะพานโครงสร้างเหล็กและสะพานโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็ก งานก่อสร้างอุโมงค์รถยนต์ลอดใต้ทางแยก งานก่อสร้างทางพื้นคอนกรีตเสริมเหล็กและแอสฟัลติกคอนกรีต งานระบบสาธารณูปโภคใต้ดินทั้งไฟฟ้าประปาและโทรศัพท์ รวมถึงงานในโครงการรับเหมาก่อสร้างที่มีขนาดใหญ่ มูลค่าโครงการสูง หรือเป็นโครงการที่ต้องอาศัยความชำนาญหรือเทคโนโลยีเฉพาะด้าน ลูกค้าของบริษัทจะเป็นหน่วยงานภาครัฐหรือวิสาหกิจ เช่น กรมทางหลวง การไฟฟ้านครหลวง การทางพิเศษแห่งประเทศไทย การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน การรถไฟแห่งประเทศไทยเป็นต้น เนื่องจากผลงานของบริษัทได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง ถึงคุณภาพและการบริหารโครงการที่มีประสิทธิภาพสูง ทำให้มีโอกาสรับงานจากภาครัฐได้อย่างต่อเนื่อง สำหรับผลการดำเนินงานในไตรมาสที่ สาม ระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงกันยายนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น บริษัทได้มีรายได้รวมอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดสองสอง ล้านบาท เพิ่มขึ้น สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดสามแปด ล้านบาท คิดเป็น สิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน ซึ่งมีรายได้รวม สองพันห้าร้อยสามสิบห้าจุดแปดสี่ ล้านบาท ขณะที่กำไรสุทธิอยู่ที่ เจ็ดจุดศูนย์สี่ ล้านบาท เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดแปดห้า ล้านบาท คิดเป็น สิบสามจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับกำไรสุทธิในไตรมาสเดียวกันของปีก่อน ซึ่งอยู่ที่ หกจุดหนึ่งเก้า ล้านบาท และณวันที่ สามสิบ กันยายน สองห้าหกสี่ บริษัทมีงานที่อยู่ระหว่างการดำเนินการ หรือ แบ็คล็อก มูลค่าประมาณ สองห มื่นสี่พันสองร้อยสี่จุดสองห้า ล้านบาท ซึ่งจากงานในมือดังกล่าว ประกอบกับงานที่บริษัทได้ลงนามสัญญาเพิ่มในช่วงไตรมาส สี่ ปี สองห้าหกสี่ จะทำให้บริษัทมีงานที่อยู่ระหว่างดำเนินการแบ็คล็อก มูลค่าประมาณ สี่หมื่นหกพันสี่ร้อยสามจุดเจ็ดสาม ล้านบาท จะทำให้บริษัทนั้นมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง ต่อไปอีกใน สามถึงสี่ ปีข้างหน้าเลยทีเดียว ในส่วนของการเสนอขายหุ้นกู้นั้น บริษัทได้แต่งตั้งธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน และธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยจำกัดมหาชน เป็นผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้ในครั้งนี้ และด้วยสถานการณ์ที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในปัจจุบัน ธนาคารกรุงไทยและธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยจำกัด ได้เพิ่มช่องทางการจองซื้อหุ้น UNIQ เพื่ออำนวยความสะดวกให้ผู้ลงทุนทั่วไปที่เป็นบุคคลธรรมดา สามารถจองซื้อทางออนไลน์ได้ หรือแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือ โดยไม่จำเป็นต้องเดินทางไปจองซื้อหุ้นที่สาขาของธนาคาร เพื่อนๆ มีความคิดเห็นยังไงกับข่าวเกี่ยวกับเนื้อหาของเราในวันนี้กันบ้างคะ พิมพ์มาพูดคุยกับเราได้เลยค่ะ ทางช่อง Crypto Stock Thailand อยากเข้าไปอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆค่ะ สำหรับข้อมูลในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณอัปเดตข่าวหุ้น UNIQ จากข่าวหุ้นผู้จัดการออนไลน์ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ